เกรซ กาญจน์เกล้าออกมาเผยสาเหตุเลิกแกรนเด่นคุณลั่นรอฟังจากปากแกรนตนตอบแทนไม่ได้ ยอมรับน้องสาว hurt แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วก่อนหน้านี้ได้มีเพจดังเจ๊มอย108ได้ออกมาหย่อนคำใบ้ว่าคู่รักนักร้องเสียงดีเลิกเงียบ ทำเอาขาเผือกตามสืบกันใหญ่รวมถึงคู่รักของคนบันเทิงหลากคู่ที่ถูกโยงเข้ามาเอี่ยว ต่างก็รีบออกมาปฏิเสธว่ารักยังคงหวานฉ่ำไม่เปลี่ยนสุดท้ายหวยกลับมาตกที่คู่ของเด่นคุณงามเนตร และแกรนกรภัสสรทำเอาช็อกทั้งโซเชียลเพราะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นคู่นี้ เด่นคุณยอมรับลดสถานะแกรนก่อนหน้านี้ทางด้านเด่นคุณได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงประเด็นรักร้าวนี้ โดยเจ้าตัวยอมรับว่าทุกอย่างเป็นจริงตามข่าวทั้งคู่ตัดสินใจลดระดับความสัมพันธ์มาได้3 เดือนแล้ว ตั้งแต่ช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาได้คุยกันแล้วจูนเข้าหากันไม่ได้จึงลองห่างกันอีกครั้ง ซึ่งตนเองก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นซึ่งทั้งหมดไม่เกี่ยวกับเรื่องไม่อยากแต่งงานเห็นอีกฝ่ายไม่อยากมีครอบครัวซึ่งเจ้าตัวเองก็ไม่ได้อยากมีในเร็วๆนี้เพราะเป็นเรื่องของอนาคต พอได้คุยกันเรื่อยๆก่อนหน้านี้ได้มีปัญหาก็ปล่อยผ่านมาตลอดเพราะมีความสุขที่อยู่ด้วยกัน จนลืมมองเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนที่จะทำให้ทั้งคู่เข้ากันไม่ได้ถ้าให้พูดตรงๆก็คือความเป็นตัวเองของเด่นคุณมันไปทำร้ายแกรนเพราะเป็นคนตรงๆแบบพูดไม่คิด ยังไม่ move on ส่วนประเด็นที่ถูกถามว่า move on หรือยังเด่นคุณเผยว่าผมว่าตัวผมเอง move on แต่เพื่อนที่ผมไปถ่ายละครด้วยเขาบอกว่าผมยังไม่ move on ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะกลับไปเป็นแฟน แต่อนาคตทุกอย่างเป็นไปได้หมดส่วนเรื่องสถานะตอนนี้ยังคงงงๆอยู่ยังไม่พร้อมเรียกเพื่อน เกรซให้สัมภาษณ์ประเด็นแกรนเด่นคุณเลิกกันล่าสุดทางด้านพี่สาวของแกรนอย่างเกรซ กาญจน์เกล้าก็มีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า ก็เป็นไปตามข่าวตนเองก็ทราบแต่อยากให้ฟังจากปากของแกรนเองดีกว่าอีกเดี๋ยวน่าจะได้เจอแกรน หรืออาจจะออกรายการเพื่อตอบคำถามประเด็นนี้ตนเองอยากให้น้องออกมาตอบเองมากกว่าเพราะแกรน เป็นฝ่ายที่ยังไม่ได้พูดอะไรก็ยอมรับว่าฝ่ายชายก็มีเข้ามาปรึกษาตอนที่ตัดสินใจเลิกกัน ตนก็รับรู้มาตลอดแต่ตอนที่คบกันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรทุกอย่างก็ดูราบรื่น แต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ตนก็ตอบแทนไม่ได้ ยอมรับว่าตอนที่น้องมาบอกเขาก็ hurt แต่ตอนนี้ก็ขึ้นดีแล้วเริ่มกลับมาทำเพลงเริ่ม cover เริ่มจะลุยซิงเกิลเดี่ยวอีกครั้ง ซึ่งเขาไม่ค่อยอ่อนแอให้เราเห็น เวลาให้คำปรึกษา ตนก็จะปล่อยจะไม่ชี้นำทางแต่จะให้เขาคิดเอง ซึ่งจริงๆตนเองรู้เรื่องก่อนเป็นข่าว ตนเองเชื่อว่าจบด้วยดี เพราะก็ยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ยังคงหวังดีต่อกัน